ก็คือคำว่าโรคต้องได้รับการรักษาเนาะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาจัดโครงการนะครับสุขใจปลอดภัยจากโรคซึมเศร้านะครับผม
จะต้องมีการพบหมอหรือว่ากินยาอะไรแบบนี้เนาะมีคนที่บ้านมีใครเป็นไหมคะ
โรคซึมเศร้า
มีใครเป็นไหมเอ่ย
อันตรายกว่าที่คิดนะฮะ
แล้วมีใครมีอาการซึมเศร้าไหม
น่ากลัวอยู่กว่าที่คิด
บางช่วงอะไรเงี้ยเนาะเหมือนทำมาแล้วขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือเหมือนพอเราเจอปัญหาค่ะแล้วเราจัดการ ซื้อหวยแล้วถูกไม่ถูกหวยอะไรเงี้ยค่ะซื้อเยอะอะไรแบบเนี้ยเนาะเรามีอาการซึมเศร้าแบบไม่มีเงินใช้ต่อแหละเพราะว่าซื้อหวยหมดแล้วก็เลยมีอาการซึมเศร้าไม่นานมาเศร้าอีกทีวันที่สิบหกอีกทีนึง ใช่ไหมคะ ก็คือมันเหมือน ตาหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเนาะ เราก็เลยเหมือนไม่ได้สนใจบางทีอะค่ะมีคนในบ้านเป็นโรคซึมเศร้าแล้วเราแบบว่ามองข้ามเขาไปมองว่าเขาเป็นเป็นตัวปัญหาอะไรแบบเนี้ยค่ะ เดี๋ยวหนูจะอธิบายเกี่ยวกับตัวโรคให้ฟังเนาะคนบางคนแบบเอ๊ะมันแตกต่างกันคนพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องเศร้าหรืออะไรเงี้ยค่ะก็ร้องไห้ร้องไห้แบบไม่มีสาเหตุเลยอยู่ดีๆก็มีอาการแบบนี้ มีใครเป็นไหม ก็คืออยู่ดีๆก็รู้สึกมีอาการเศร้าขึ้นมาเลยบางทีไม่ไม่ได้มีเกี่ยวกับเรื่องของเราเลยนะแต่เราอะไปเจอเรื่องของคนอื่นแล้วเรารู้สึกเศร้ามากแล้วเราร้องไห้ก็คือเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายนะคะ